สวัสดีค่ะพี่น้อง ฝนหยุดค่ะ ฝนหยุดไปไปไปฟ้าวเข้าป่าค่ะมื้อนี้จูลี่สิพาไปเลาะจักหน่อยเด้อค่ะ นี่บรรยากาศมื้อนี้เป็นประมาณนี้ ช่วงนี้ฝนตกซุมื้อเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ฝนหยุดจูลี่เลยสิฟ้าวเข้าป่าเนาะค่ะเนาะตามมาเลยค่ะ เอาแล้วเอาแล้วค่ะ <laughs> เอาแมวก็ได้ แมวน้อย <laughs> แมวน้อยกวนหน้ากวนหลังอยู่ นี่นี่พ่อเห็ด นี่น่าจะเป็นเห็ดเบื่อเด้อค่ะนี่นี่นี่เห็ดเบื่อเห็ดเบื่อเห็ดเริ่มออกแล้ว ไปไปไปบัดนี้ฟ้าวเข้าป่าค่ะ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งจอบเห็ดมันปูกันจักหน้อยว่า มันสิทันได้ออกบ่เนาะพี่น้องเนาะ พอเห็ดอันเห็ดเบื่อบางหนึ่งหั่นนะเห็ดเริ่มออกแล้ว ถ้าเทียเห็ดมันปูเฮาลักออกเนาะค่ะ ไปเดี๋ยวนี้ป่าก็ชุ่มชื้นแล้วเด้อค่ะ ฝนตกหลายแล้วเด้อช่วงนี้บ่ทันได้เห็นค่ะบ่ทันได้เห็น เลาะต่อเลาะต่อ พ้อแต่เห็ดขาวๆนี่ล่ะขึ้นเป็นป่าอยู่ค่ะ ขึ้นหลายเทิงนี่เห็ดนี่กำลังขึ้นเห็ดอันนี้ เห็ดขาวๆนี่เนาะพี่น้องนี่ พูนกับแม่นค่ะนะเห็นบ่เนาะบัดนี้พร้อมขึ้นเต็มอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเห็ดมันปูบ่ทันได้เห็นค่ะ เห็ดมันปูอะมันบ่ทันได้ขึ้นคือใดบุปีนี้อิหยังกะซ่าค่ะ ปีนี้ เดี๋ยวต้องรอเบิ่งอีกสักพักเนาะพี่น้องว่าบ่มันรอเบิ่งอีกสักพัก โอ้ยบ่แม่นรอ <laughs> ท่าอีกสักพักก็จะค่อยมาหาจอบเบิ่งใหม่ค่ะ คิดว่านะบ่ทันได้เห็นค่ะ นี่ป่าก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ พอดีมื้อนี้ฝนหยุดจูลี่ก็เลยฟ้าวพาพี่น้องเข้ามาเลาะนี่ล่ะค่ะ ปกติก็ฝนตกซุมื้อป่าก็ชื้นแล้ว แต่ว่าเห็ดบ่ทันได้ออก เดี๋ยวรอ รอจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้ารอเบิ่งอีกจักหน่อยเบิ่งว่า เห็ดเฮาสิมีให้กินบ่ปีนี้ <laughs> หรือว่า หรือว่าจูลี่เก็บเบิดเนาะเบิดแนวก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้ามาลุ้นกันอีกเที่ยนึง ปีนี้เป็นสีสวยๆอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ไปติดโควิดนำเพิ่นมา แต่ว่าจูลี่เซาแล้วเด้อค่ะ เมื่อวานนี้ตรวจ เมื่อวานนี้ซื้อแนวมาตรวจผ่านแล้วค่ะ เมื่อวานนี้บ่มีโควิดแล้ว แต่ว่าจูลี่ก็อาการก็บ่หนักเด้อค่ะพี่น้อง ได้อัน เอ่อ ได้วัคซีนสองเข็มหนึ่งดอกค่ะ บ่ได้สี่ห้าเข็มคือคนอื่นเพิ่นดอก จูลี่ฉีดแค่สองเข็ม อาการก็โอเคอยู่อาการบ่หนัก เป็นมื้อเคิง เป็นมื้อเคิงอาการแบบว่า ปวดเมื่อยร่างกาย เป็นไข้ แล้วก็เป็นหวัดแน่ เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอ ก็อาการจั่งทั่วๆไปนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าจูลี่ก็เป็นประมาณมื้อเคิงเนาะค่ะ พระเอกก็เป็นสองมื้ออาการนะคะพี่น้องเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็บ่มีอาการ บ่มี บ่มีไข้ บ่มีหนาวค่ะ บ่มีครั่นเนื้อครั่นโตนะพี่น้อง นั่นล่ะ เป็นส่ำนั่นล่ะ แล้วก็รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดก็ประมาณสองอาทิตย์ เมื่อวานนี้ตรวจบ่พ้อแล้วค่ะ บ่พ้อโควิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ผู้ใดเป็นก็พยายามจิบน้ำหลายๆ รักษาตามอาการ จูลี่รักษาอยู่บ้านเด้อพี่น้อง จูลี่บ่ได้ไปโรงบอกโรงบาลนำเพิ่นดอก อยู่รักษาอยู่บ้าน ตรวจพ้อแล้วก็อยู่บ้าน แล้วก็รักษาตามอาการเด้อค่ะ เป็นไข้ก็กินยาแก้ไข้ แล้วก็พักผ่อนจิบน้ำหลายๆ ว่า <laughs> มี เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเม่นเข้ามาเนาะพี่น้องขอให้หายไวๆก็ขอบคุณหลายๆ จูลี่ก็หายแล้วล่ะค่ะ หายแล้วก็พาพี่น้องเข้าป่านี่ล่ะ มาลุย มาลุยป่านี่ล่ะค่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ป่าก็จั่งที่ให้เบิ่งเด้อค่ะบ่ทันได้ขึ้นเด้อค่ะเห็ดก็ได้หม่องหม่องมันเคยขึ้น จูลี่ก็พาพี่น้องมาหม่องมันเคยขึ้นนี่ล่ะ มันเคยขึ้นหม่องใดก็มาเบิ่งหม่องมันขึ้นนี่ล่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เห็น บ่ทันได้มีค่ะบ่ทันได้บ่ทันได้ออกเห็ดก็ได้ ออกแต่เห็ดเบี้ย จังที่ทายให้เบิ่งนั่นล่ะ เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อเนาะพี่น้อง บ้านจุลีเอิ้นเห็ดเบี้ย <laughs> ภาษาไทยเห็ดเบื่อเพิ่นเอิ้นน่ะ อ้าวสนะไป เดี๋ยวจุลีรอเบิ่งอีกจักหน่อยถ้าบ่พอหยังก็สิออกป่าเด้อค่ะเด้อ สภาพป่าก็สิ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เนี่ย มีแต่เห็ดอันนี้ล่ะค่ะออกหลายอยู่ คล้ายๆเห็ดกระดุม ตุปุติปิอุมุอิมิอยู่ค่ะนี่ขาวๆนี่ เต็ม เต็มไปหมดละค่ะ เอาพอเห็ดเกือกม้า เห็ดเกือกม้าเห็ดเกือกม้า นี่ บ่ทันได้มี เห็ดมันปูบ่ทันได้พ้อเห็ดอีหยังดอกค่ะพ้อแต่เห็ดอัน กระดุมน้อยนี่ล่ะขาวๆนี่ค่ะเต็มป่าอากลากอยู่ แต่ว่าจุลีบ่เคยกินเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยก็สิบ่เคยก็ก็เลยสิบ่เก็บให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ สรุปแล้วเห็ดมันปูจุลีบ่ทันได้ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ยังไม่พอยังไม่พอเห็ดมันปู อากาศมันยังเย็นอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ฝนตกอากาศเย็นเดี๋ยวรอให้มีแดดจักหน่อยให้อากาศอุ่นจักหน่อยเนี่ยจุลี่คิดว่ามันสิขึ้น มันสิขึ้นให้ให้อยู่ดอกค่ะคิดว่านะคิดว่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้ ช่วงนั้นยังค่อยมาว่ากันอีกเที่ยนึงยังค่อยมาเบิ่งกันอีกเที่ยนึงเนาะค่ะเนาะ จุลี่ก็เลาะเบิ่งแล้วล่ะค่ะบ่ทันได้เห็นอีกดอกเห็ดก็ได้ คันสั้นกาเดี๋ยวจุลี่สิเลาะออกป่าดอกสนะพี่น้องเนาะ บ่พอค่ะมื้อนี้บ่เห็นบ่พอ หิวค้อนตามมานำค่ะค้อนตามมาแต่เห็นบ่พอหยังเนาะค่ะเนาะ คันสั้นกะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปละค่ะเดี๋ยวจุลีสิเลาะเลาะค่อยๆเลาะออกป่าแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะไปละค่ะบ๊ายบาย